Happy birthday to you
แอดมินจะรู้แม่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
แม่ยังไม่รู้
เวลารู้ทำได้ไม่ถ้าแม่รู้
ถ้าแม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ย ให้ดูได้ไหม ให้กล้องดูได้ไหม ทุกคน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามสิบหกบาท เงินในบัญชีและเป็นเงินเย็นที่ไม่มีหนี้เลย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ผมอยู่สุรินทร์ครับ วันนี้เดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์ ช่วงนี้เดินทางเก่งมาก เอ่อ สาเหตุที่ได้มาเพราะว่าคลิปนี้ เป็นเพราะคลิปนี้ เจ้าของคลิปที่ส่งมาให้อะครับ ชื่อคุณนิด เรื่องของเรื่องคือคุณนิดน่ะ อ่า เขาสามารถใช้หนี้หมดภายในสองเดือน รวม หนึ่งล้านห้าแสนบาท ใช้หนี้หมดหนึ่งเดือนเลย ทีนี้พอผมได้เห็นคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยผมรู้สึกโอ้ยอยากแสดงความยินดีกับคุณนิด และอีกอย่างหนึ่งคือ อ่า ที่ผ่านมาช่วงเดือนนี้ครับ เพิ่งจะผ่านวันเกิดของคุณนิดมาวันนี้ผมก็เลยตั้งใจมาหาคุณนิดและแสดงความยินดีแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
ฮัลโหลครับ
จ้า
พี่นิดร้านอยู่ตรงไหนครับ ถึงถึงแล้วผมอยู่หน้าสยามไทย อ๋อโอเค สวัสดีครับพี่นิดครับครับ
สวัสดีค่ะ หมดได้ไหมคะ
นี่กำลังขายขายขายอยู่
หมดแล้วหมดลูกค้าแล้วค่ะเงียบแล้ว
อ๋อโอเคขอขออนุญาตนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่แถวแถวร้านของคุณนิด ซึ่งผมให้ทีมงานลงไปดูก่อนว่าคุณนิดอยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนในรถจริงๆอ่ะเดือนนี้เพิ่งผ่านมาไม่นานนะครับ เป็นวันเกิดของคุณนิดด้วย เราก็เลยเตรียมเค้กมาด้วย นี่เค้กนี้เตรียมมาให้คุณนิด และอีกอย่างหนึ่งคือคุณนิดก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วย แล้วก็เตรียมกระเช้า <laughs> ผลไม้มาเยี่ยมป่วยด้วยนะครับ นี่เป็นกระเช้านี้นะครับ เนี่ยทุกคนคุณนิดอ่ะ เขาโอนเงินมาทำบุญ โอนเงินมาช่วยสร้างมูลนิธิที่ผมตั้งใจจะช่วย อ่า สร้างมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสอะครับ คุณนิดหลังจากที่ปลดหนี้ได้แล้วอะโอนเงินมาช่วย หนึ่งหมื่น บาทเลยนะ อนุโมทนาสาธุกับคุณนิดด้วยครับ เอาเลขสวยๆสักเลขหกก็พอ กิเลสสมบัติให้ทายหก เลขหกเป็นเลขดีนะครับทุกคนเป็นความสุขทางโลก ควรจะมีอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับ
คุณนิดครับ เดี๋ยวมีคนฝากของมาให้เนาะ
อ่ะส่งสัญญาณมาแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
ย้อนหลังเหรอ
you ใช่ครับ
ขอบคุณ มากค่ะค่ะ
Happy birthday นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลมาเทมานะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ เป่าก่อน
ขออนุญาตนะ
ได้ครับ
โอเค
เออ
ขอบคุณค่ะมาหมดเล
ครับได้เจอกันแล้ว
ย
ทุกคนนี่คือคุณนิด แล้วก็เห็นบอกว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเหรอครับ
ใช่ค่ะ เมื่อวาน
คุณนิดเป็นไร
อาหารเป็นพิษค่ะ
อาหารเป็นพิษ ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังครับ
ของ ดีขึ้นแล้วค่ะ
เอากระเช้ามาฝากด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ ได้เจอแล้ว
โอ๊ย ขอกอดหน่อยได้ไหมอะ ขอบคุณค่ะ ไม่คิดว่าจะได้เจอเลยเนาะ โอ้ย ตาสนุกเลย
ตั้งใจมาหาเลย
อ๋อ ขอบคุณ
เพราะว่าตอนแรกอะตกใจ ตอนแรกตกใจว่าเห็นคุณนิดอะโอนเงินไปช่วยทำบุญ แล้วก็เห็นเรื่องราวที่ส่งไปให้ว่า เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากเจอมาก
มีเรื่องราวเข้ามาเยอะแยะ แต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อืม ก็ตอนได้มาแรกๆ ตอนนั้นก็ มันเป็นช่วงโควิดที่แบบ แล้วก็ เอ่อ ก็เปิดเจอคลิปคุณเอพอดี ตอนนั้น แล้วก็เห็นคุณเอบอกว่าแบบชีวิตดีเพราะว่ามีปี่เซียะใช่ไหม แล้วก็ดูดูไปมาแต่เราไม่มีเงินช่วงนั้น ช่วงนั้นมันแย่มากๆเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจบูชามาตอนนั้น พอบูชามาปุ๊บไม่มีค่าที่ตรงเนี้ย ค่าที่ไม่พอ
ไม่มีตังค์จ่ายค่าที่เหรอครับ
ใช่ ไม่มีตังค์จ่ายค่าที่พอดี ถูก ถูกหวยแล้วได้จ่ายค่าที่พอดีเลยใช่
ถูกหวยเลย
มันมาถึงก็จะสิ้นเดือนพอดีตอนนั้น สั่งสิงหาเนาะ
ครับ
จะมา มาถึงสิ้นเดือนพอดี ก็ ก็ถูกหวยเลยจากซื้ออะไรก็ไม่เคยถูก ซื้อหวยก็ไม่เคยถูก ก็ถูกหวยหลังจากนั้นก็ถูกลอตเตอรี่บ้าง ถูกหวยบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆ โอกาสแบบว่า เป็นนายหน้าให้เขาบ้าง เป็นอะไรบ้าง แล้วได้เงินมาเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อดีใจจัง
แค่แบบแนะนำรถก็ยังได้ทีละห้าหมื่นทีละหมื่นอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่แนะนำเขาออกรถได้
โอ้ได้ทีละห้าหมื่นทีละหมื่นเลย ก่อนหน้านี้ไม่ได้เหรอครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีงานแบบนี้มา
อยู่ดีๆก็ได้งาน
ใช่อยู่ดีก็มีงานมา แล้วก็มีงานอะไรเราก็ทำไปหมดแหละ เขาแนะนำมา แบบจับต้นไม้ ต้นกระท่อมที่กำลังฮิตๆ อันนั้นก็ได้เป็นแสนๆเลยใช่
ได้แสนเลย นี่ไง
แบบอืม
ทุกคนคุณนิดที่เล่าให้ฟังว่า สองสามเดือนใช่ไหม ใช้หนี้ล้านห้าหมดเลย
ก็รวมก็ประมาณสี่เดือนที่ที่เคลียร์หมดเลย
สี่เดือน สี่เดือนล้านห้าหมดเลย
แล้วก็หนูมีเงินเก็บเป็นล้านเลยนะ
มีเงินเก็บเป็นล้าน
กำลังจะทำบ้านที่ เอ่อ รีโนเวทต่อจากพ่อ พ่อทำไว้แต่มันไม่เสร็จ ใช่
เคยคิดไหมว่าระยะเวลาสั้นๆแล้วเราจะมีเงินหลายล้านขนาดนี้
ไม่เคย ใช่ ไม่เคยคิดเลยอะ ไม่รู้ว่ามันมายังไงอะ แล้วมันมีแบบ แต่ว่า แต่ว่าเรื่องโชคก็มาเรื่อยๆ แล้วก็มีผู้ใหญ่เอ็นดู มีแบบ หลายๆอย่างอะค่ะ
โอ้ดีใจมากเลยอ่ะ
อืม แปลกๆมาก จริง แล้วก็มีงานเข้ามา งานที่แบบว่าไม่เคยคิดจะมีก็มี แบบว่าอย่างเนี่ยเป็นนายหน้าแบบเขาให้หาของให้หน่อย หาต้นไม้ให้หน่อย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราได้เปอร์เซ็นต์จากตรงนั้นอย่างเงี้ย แปลกๆเหมือนกัน จากไม่เคยใช่ใช่ค่ะ
มาแบบไม่ตั้งตัวใช่ไหมครับ
ของก็ ก็ขายดี ของถือว่าแบบ คือ คือแค่ขายดีหนูก็พอใจแล้ว ภูมิใจแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ คือแบบขายชนิดแบบว่ามีเงินจ่ายค่างวดรถ มีเงินจ่ายค่าที่ แต่ตอนนี้รถอะไรก็ปิดหมดแล้ว ไม่มีหนี้อะ
รถก็ปิดหมดเลย
ใช่
นี่เท่ากับศูนย์ไหมอะ
ศูนย์ค่ะ ศูนย์เลย ศูนย์ แล้วก็ตั้งตัวได้ แล้วก็ไม่มี ไม่คิดว่าจะมีอะไรอย่างงี้ ก็แค่แบบ เออ หาครัวกินไปวันๆก็ดีแล้ว ก็ช่วงอย่างเงี้ย ใช่ แต่ไม่คิดว่ามัน
โอ้
โอ้ ดีใจไม่อยากจะเชื่อเลยอะจริงๆอะก็ไม่รู้
ย <laughs> ดีใจทุกคนถ้าเมื่อก่อนผมก็เคยขายเสื้อผ้า คนขายเสื้อผ้าเมื่อก่อนเราไม่ได้คาดหวังว่าขายจนรวยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แค่แบบมีกินก็พอ
ทีเนี้ย เราขายแล้วมันมีจ่ายค่าที่แล้วมีตังค์ลงของเราก็ดีใจแล้ว
ตรงไหนอะ
ดูนี่ทุกคน
<chuckles> อันนี้ใช่
ตอนแรกอะองค์แรกก่อนองค์เดียวก่อนแต่จับไม่ได้นะ
องค์แรกก่อน
ผมจับไม่ได้เพราะว่าของใครของมัน <laughs> เออแต่คุ้มแล้ว
ใช่แต่คุ้มคุ้ม
คุ้มแล้วทุกคน
ใช่
คือตอนแรกในในคลิปอะเราคุณคุณนิดส่งมามันข้อมูลยังไม่ได้เยอะเนาะตอนแรกเหรอเราเข้าใจว่าคุณนิดอะใช้หนี้หมดแล้วก็หนี้เท่ากับศูนย์อย่างเดียว แต่กลายเป็นว่ามีเงินเก็บเป็นล้านเลยอะ
อยากอยากให้ดู ไม่มีใครรู้แม่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
แม่ยังไม่รู้
เวลาไปทำบ้านแม่ถ้าแม่รู้แม่จะตกใจ
ถ้าแม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ย มีเงินเก็บเป็นล้านเลย
แม่ไม่ค่อยสบายกำลังหาช่างทำบ้านให้แม่
ได้สร้างบ้านใหม่ด้วยทำบ้านใหม่อุ้ยดีใจอ่ะ
จะเปิดให้ดูแกก็สั่น พอเลยครับ <chuckles> ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแกไม่ค่อยสบายแกเป็นโรคหัวใจไม่ค่อยอันนี้หรอก
ให้ดูได้ไหม ให้กล้องดูได้ไหม
ได้ไม่ได้
ทุกคน
อันนี้เงิน
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามสิบหกบาท
ที่ยังไม่ได้ทำอะไร ใช่
เงินในบัญชีและเป็นเงินเย็นที่ไม่มีหนี้เลย
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้เก็บ
ก่อนหน้านี้เคยไหมครับ
ไม่เคยติดบัญชีไม่ถึงหมื่นสองหมื่นหรอกนะ
เมื่อก่อนติดบัญชีไม่เคยไม่ถึงหมื่นสองหมื่น
ค่ะประมาณนั้นแหละไม่เคยถึงหรอกไม่น่าเชื่อเหมือนกันอ่ะใช่ไม่รู้ว่าแบบอืมแล้วก็ขายของก็ก็ขายของยากพูดถึงอะนะแต่อันนี้ดูไม่ค่อยมีคนแต่ก็ขายได้ก็ก็งงเหมือนกันงงจริง
ดีใจ ไม่มีคนแต่ขายของได้
ใช่
ล่าสุดตรงเนี้ย ลูกค้ายังไม่เดินเข้าร้านนะครับ แต่ลูกค้าโทรมาสั่งแล้วสามสิบสามตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สามสิบสามตัว เรียบร้อย
เดี๋ยวก็ต้องไปเอาให้เขาเขามาเอาเย็นๆ
แต่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่คุณนิดเล่าให้ฟังในคลิป บอกว่าจำคำหนึ่งที่ผมบอกว่าต้องทำตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่อยากได้
ใช่ใช่ค่ะเราต้องสมมติแต่ก่อนของก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกหนูก็มานั่งคิดละคือมันต้องลงทุนแล้วคือมีเงินก้อนหนึ่งก็ไม่กล้าลงทุนก็กลัวมันขายไม่ได้ถ้าเกิดมัวแต่กลัวขายไม่ได้มันก็ไม่ได้ขายน่ะสิถ้าเกิดเขาไม่ถามอันนี้ก็ไม่ครบอันนี้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยก็เลยเอาไปลงพอไปลงแล้วคือวันเนี้ยตอนแรกๆหนูก็ไม่ได้ขอเยอะเพราะว่ามันแค่วันละพันสองพันที่เราพอขายได้เนาะขอห้าพันวันเนี้ยก็บอกเขาพูดขอขอเอ่อวันนี้ยอดห้าพันนะคะให้ลูกค้า
ครับ
อ่าเข้าเข้ามาแล้วไม่ใช่เข้ามาเฉยๆต้องล้วงเงินซื้อเพราะคุณเอเคยบอกเงี้ยนะไม่ได้ขอแบบต้องขอแบบจริงๆจังๆแบบขอแบบเจาะจงเลยว่าเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละวันนี้ได้ห้าพันดีใจมากเลยกับหลานอุ๊ยไม่น่าเลย
ได้จริง ๆด้วย
ไม่เคยตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่เคยได้ห้าพันเลยน้องบอกเงี้ยอืมพอสักพักหนึ่งขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเราก็ลงของเงี้ยเนาะเงินที่ได้มาเราก็ลงลงลงเงี้ยกำไรเดือนละแสน แสนแบบ แสนหน่อยๆแสนห้าบ้างแสนหน่อยๆบ้างเก้าหมื่นบ้างถ้ามันแบบช่วง แต่ตอนช่วงปีใหม่ก็จะได้เยอะหน่อยเกือบสองแสน
อื้อฮือ
เพราะตอนนั้นคนมาพอหลังปีใหม่ก็จะเงียบๆแต่ว่าเดือนเดือนเดือนนี้ก็ได้ ไม่เยอะได้เก้าหมื่นกว่าบาทอันนี้กำไร
ไม่เยอะคือ เก้าหมื่น
แต่ตอนแรกๆเนาะเหลือแค่จ่ายค่าที่ก็ดีใจแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อน
<laughs> ทุกคนสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากของคุณนิดนะ ผมบอกทุกคนเสมอว่าเวลาได้ไปอย่างแรกเราต้องศรัทธาก่อน
ใช่
อย่างที่สองเราต้องทำตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากจะได้
ใช่
อย่างที่สามเวลาขอลงดีเทลให้ชัดเจน ว่าต้องการขออ่ะขออะไรอยากได้เท่าไหร่และจากอะไร อย่างคุณนิดเนี่ยเขาจะขอว่า เมื่อก่อนขายของไม่ได้เคยไม่ไม่ถึงวันละห้าพันใช่ไหมครับ
ใช่
วันละพันสองพันแต่วันนั้นคุณนิดขอเราบอกว่าขอให้ได้ห้าพันแล้วได้เป็นครั้งแรกในชีวิต
ใช่
ตั้งแต่ขายของมา แต่ก็ต้องทำให้ตัวให้สอดคล้องนะ ไม่ใช่ว่าแบบเราขอเสร็จเรียบร้อยอ่ะเราต้องทำตัวว่าต้องมาเช็คทรัพยากรเราด้วยว่า ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำอ่ะมันสอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่า แล้วสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นแบบนี้ รวมแล้วสี่เดือนใช่ไหมครับ
ห้าเดือนพอดีห้าเดือนพอดี
ห้าเดือนใช้หนี้ล้านห้าหมดเกลี้ยง และ มีเงินติดบัญชีด้วยล้านกว่าบาท คุณนิดมีคนหลายคนถามมาว่า ได้ท่านมาแล้วทำยังไงถึงขอแล้วปังเหมือนคุณนิด
อ๋อสวดมนต์ค่ะสวดมนต์ภาวนาแล้วก็ขอแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ชีวิตในพื้นฐานความดีอะค่ะ ใช่ ก็ ก็หมั่นทำบุญ ขอแล้วก็ทำให้มันสอดคล้องกับกับกับที่เราขอใช่
ดีใจเนาะทุกคนเนาะทุกคนร้านคุณนิดอยู่ที่สุรินทร์ตรงนี้เขาเรียกตลาดเอ็กโปใช่ไหมครับที่ตลาดเอ็กโปถ้าใครอยากแวะมาอุดหนุนที่นี่มีเสื้อผ้าอะไรบ้างครับ
ใช่ ก็มีแบบ
เสื้อผ้าผู้ชายผู้หญิงมีครบหมดเลยมีหลายสไตล์มีหลากหลายสไตล์เสื้อยืดราคาดีด้วยอย่างเงี้ยสวยๆเนี่ย
ใช่ใช่หลากหลายหลายแนว
ซี ซี ดับเบิลยู โอ
ยังโดนลิขสิทธิ์
ร้อยเดียว ร้อยเดียว เนี่ย
ยังโดนลิขสิทธิ์
ราวเนี้ยหนึ่งร้อยบาท แล้วคิดดูว่าคุณที่ขายวันหนึ่ง ขายวันละกี่ตัวทุกคนเดือนหนึ่งรายได้หลายแสนบาทนะครับ อย่างเงี้ยเสื้อสวยหมดเลยใครสนใจแวะมานะที่ร้านคุณนิดนะครับ ชื่อร้านอะไรครับ
อืมชื่อร้านแอปเปิลเสื้อผ้า
ยินดีกับคุณนิดมากๆแล้วก็ วันนี้มีเงินเก็บล้านหนึ่งแล้ว อีกสองเดือน ขอให้ออกดอกออกผลเป็นสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน
ค่ะ ขอบคุณมาก
โอกาสที่แบบหลั่งไหลเข้ามาก่อนหน้านี้ให้เท่าทวีคูณนะครับคุณนิด
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดีใจมากและอนุโมทนาบุญที่ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ดีใจว่ะ ค่ะเดี๋ยวจะแบ่งไปทำเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหขวัญเลยวาสนาอะไรจะแบบ
<laughs> ทุกคน เนี่ยเราเอาเค้กวันเกิดมาให้นะคุณนิดมีของฝากให้เราด้วย
อันนี้เป็นของฝากที่บ้าน
ขอบคุณมากเลยครับคุณ อันนี้ก็เป็นผ้า อันนี้ผ้าอะไรครับ
เป็น
ผ้าไหม
ผ้าไหม
ไหมอะไรอ่ะ
เป็น
ลายสุรินทร์
ใช่ซื้อที่เอ่อหมู่บ้านผ้าไหมนั่นแหละคุณแม่ซื้อซื้อเก็บไว้
อ๋อสวยมากเลย ขอบคุณมากครับคุณนิด เดี๋ยวบ้านเสร็จทำบ้านใหม่เสร็จขึ้นบ้านใหม่ อย่าลืมเรียกนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะทักไปบอกได้ค่ะ
ทักบอกทีมงานด้วยผมจะมา โอเค ขอให้รวยกว่าเดิมนะครับคุณนิดสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะ
ขออีกทีนึงค่ะ
หายไวๆนะ หายแล้วใช่ไหม
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วเนาะ หลังจากเนี้ยเป็นสิบเป็นร้อยล้านจะเกิดขึ้นแล้ว